ให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันแม้ว่าลูกหลานได้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ล่วงเกินครับทั้งเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามครับขออโหสิกรรมให้กับลูกกับหลานการแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์คืนนี้นำผลงานมาฝากกับแฟนๆนำมาให้กับแฟนๆพี่น้องได้ดูได้ชมได้สนุกสนานขอให้ลูกหลานการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดทำการแสดงด้วยความสนุกสนานด้วยความราบรื่นครับจึงขออนุโมทนามายังขออาราธนามายังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไม่ว่าจะเป็นเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้ากรองเจ้าบึงภูมิเทวดาลุกขเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์วันนี้การแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเปิดทำการแสดงขออย่าได้มีโพยภัยอันตรายใดๆมากล้ำกลายอย่าได้มีอุทกภัยอย่าได้มีอุบัติภัยอย่าได้มีอัคคีภัยครับมากล้ำกลายขอให้การแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดทำการแสดงด้วยความราบรื่นสำหรับทีมงานเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์คืนนี้ก็ถือเป็นอนุโมทนาบุญครับให้กับทางวัดวาอารามครับขอบคุณไปยังทุกกำลังใจขอบคุณแฟนๆพี่น้องที่เดินทางมาให้กำลังใจกับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับได้มีโอกาสเดินทางมาเปิดทำการแสดงขอกราบลงแทบตักของมิรักแฟนๆครับที่มาเป็นกำลังใจกับพวกเราเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกๆไมตรีครับสำหรับการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็พร้อมที่จะหยิบยื่นความสุขความสนุกสนานครับให้กับแฟนๆผ้าป่าสามัคคีจากทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเอาผลงานมาฝากไว้กับแฟนๆสู่เสียงหูสายตาของแฟนๆครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราให้ความรักความเมตตาครับกับทีมงานทุกๆการแสดงของพวกเราที่จะหยิบยื่นความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันสำหรับค่ำคืนนี้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ก็จะเป็นการแสดงกันยาวๆเนาะครับ หมอลำเพลินอย่างโดดเด่นเป็นประจำอนุรักษ์คงอยู่คู่อีสาน สาวน้อยลำเพลินโชว์สร้างสรรค์งาน ขอกราบกรานมิตรแฟนทั่วแดนไทย ทางบอสโจและเฮียหน่อยผู้คอยหนุน ขอขอบคุณแรงศรัทธาที่มอบให้ ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ไว้ในใจ อยู่คู่แฟนตลอดไป ไม่เคยลืม โอ้ยนอนางมาแล้วลำเพลินน้องใหม่มามาแล้วลำเพลินน้องใหม่ฝากใส่ใจพี่น้องอย่าโมออกเหนียวลำทุกเจกรรมไม่น้ำซอยน้ำนุ่นทุกเจกรรมไม่น้ำซอยเสียนุ่นเสียบอลลืมฝากคุณแฟนเพลงทุกท่านทุกท่านได้ทุกท่านทุกท่านได้ทุกท่านเออ
นำพามิรักแฟนเพลงมาสัมผัสกับศิลปินดาวรุ่งคนเก่งน้องเจเจดาวเหนือ ส่งความสุขกับแฟนๆ